เดี๋ยวเราจะมา unpack เครื่องชั่ง Inbody รุ่นใหม่กันนะคะ ขอแกะก่อน เซ็นเซอร์คนแพ็ค unpack หน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่ชุดนอน แกะออกมาแล้ว นี่ครับ แพ็คมาอย่างดีค่ะ นี่คือเครื่องชั่ง Inbody รุ่นใหม่สีขาวนะคะ ขอเอากล่องบังชุดนอนของดิฉันไว้ก่อนนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ นี่ครับห่อมาอย่างดีเลยค่ะ แอน นี่ค่ะ ตึง เครื่องชั่ง Inbody วัดได้ชัด ได้ละเอียดกว่า แล้วก็ซิงเข้ากับแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ Made in อะไรวะ ขอดูหน่อย Name of product Inbody Dial Inbody H2ON น้ำหนัก 2.7 กิโล DC 6 โวลต์นะคะ ใช้แบตเตอรี่ AA 1.5 โวลต์ Made in Korea นะคะ ของ Inbody จะทำที่เกาหลี อันนี้ราคาปกติเนี่ย 10,000 กว่านะคะ แต่อันนี้ขายใน แอมเวย์จะแค่ 4,500 ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นถ่าน ไม่ได้มีมาให้ ต้องซื้อเองหรอ อ๋อ ถ่านมีให้ค่ะ เรามีถุงอีกถุงหนึ่งนะคะ ส่วนฝั่งนี้ คู่มือจะเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้จะเป็นภาษาไทย อันนี้เป็นภาษาไทย ส่วนสูง การทดสอบให้วาง Inbody Dial บนพื้นเรียบและแข็ง ห้ามวางบนพรม เปิดเครื่องกดปุ่มที่หมุน ใส่ส่วนสูง หมุนส่วนสูงที่คุณใช้นะคะ แล้วก็ยืนบนเครื่องด้วยเท้าเปล่า วางแขนและนิ้วมือดังภาพ ก็คือกดลงไปที่ปุ่มนะคะ บนขั้วไฟฟ้าจะเป็น การที่ ตรวจ ทั้งตั้งแต่แขนจนลงไปที่ขาค่ะ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเดิมเนี่ย ที่ไม่มีตัวที่จับปุ่ม ที่หัวแม่มือนะคะ จะเป็นเฉพาะที่ขาเนาะ อันนี้ก็จะละเอียดกว่า เขาบอกว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยต้องไขมันอยู่ที่ 10-20% ถ้าผู้หญิง 18-28% แล้วก็มันสามารถลิงก์กับแอปพลิเคชันของ Body Key ได้ด้วยนะคะ อันนี้จึง สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในกล่องคืออะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือรวมกับ ถ่าน ฉีกออกค่ะ อันนี้เป็นคู่มือมีภาษาไทยด้วยพิเศษเห็นไหม นะคะ มีหลายภาษา อันนี้ ดิฉันต้องมาแอบอยู่ข้างหลังเนี่ย กล่องนี้นะคะ เพราะว่า ใส่ชุดนอนอยู่ อาย อึส อึส ขอเอากล่องกำบังชุดนอนไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือฐานเนาะ สต็อปแป๊บนึง ต่อค่ะ ไปแกะฐานมา ใช้4ก้อนมั้งรู้สึกเมื่อกี้ ใส่ถ่านกันค่ะ 1 2 3 4 ปิดค่ะ เรียบร้อย นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเวลาที่เราชั่งเนี่ย เราก็จะจับที่ตรงนี้ material ดูดีมาก สวยนะคะ สวยแล้วก็เงางาม อันนี้เอาไว้ยืนบนนี้ แล้วก็ชั่งก็คือขึ้นไปยืน แล้วก็จับ แบบนี้ ไหนกล้อง เนี่ยค่ะ นะคะ สวยอ่ะ ดูดี ไม่หนักมาก นะคะ พอขึ้นไปยืนเราก็จับแบบนี้ค่ะ เอาหัวแม่โป้งมือจับนี้ แล้วก็ชั่ง นะคะ เรามาดูกัน เดี๋ยวปุ๋ยจะจับอีกแบบหนึ่งนะ ขอหมุน นี้ก่อน นี่ กดเปิด หมุนไปที่ ส่วนสูง 168 เราจะขึ้นไปยืนแล้วค่ะอายช่วงนี้แบบว่า ไขมันเยอะนิดนึง เตรียมแข่ง แล้วก็เราก็จับไปที่ตรงนี้ค่ะสองข้างเอานิ้วจับเข้าไป stop ก่อนนะ